สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะวันนี้ก็จะพาทานขนมจีนนะคะน้ำยาปลาช่อนค่ะนี่นะคะขนมจีนใหม่ๆสดๆเลยนะคะ เพิ่งเอาออกมาจากเตาร้อนๆสดๆใหม่ๆสวัสดีทุกคนนะคะ อร่อยมากมากินด้วยกันน้ำยาปลาช่อนทำเมื่อวานนี้นะคะได้กินแล้วนะคะ ทำเองกับมือนะคะเมื่อวานใครได้มาทำด้วย ให้กินสองจานเลยถ้าใครมาทำด้วยเมื่อวาน อันนี้เขาเพิ่งบีบ เสร็จอันแรกเลยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันยังไม่นั่นเลย มันโอ้ใส่หลายเธอกินเบิดบนนอกแบบนี้ ใส่เยอะเกินไปหรือเปล่า ตะกะอีกแล้วยายสมร น้ำยานวมมากข้นๆ ผู้ใดบ่ได้กินสิเสียใจเลยโอ้ยหอนมือ หอนมือ ร้อนมือนะคะร้อนมือนะคะข้นๆเลยนะคะนี่ เห็นไหม ข้นๆเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ ว้ายมีแต่เนื้อป่า ยายอยู่ อะไร อยู่ประจำ ไลฟ์ประจำหรือเปล่า ยายอยู่ไลฟ์ เปิดอะไรเนี่ย ยายเหลียวก็ไปเห็นตัวหนังสือแล้วขอโทษด้วยจ้ะ ไลฟ์อยู่ ครับ มากินน้ำกันด้วยจ้าขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษด้วยเด้อ มากินด้วยกันอร่อยค่ะอร่อยนะคะอยู่แบบบ้านๆนะคะกินคนเดียวจ้าไม่มีเพื่อนนะคะ ยายบ่มีเพื่อนดอก ไปไหนก็ไปคนเดียวนะคะ มีถั่วฝักยาว สวัสดีนะคะ ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษด้วยนะคะ Thank you so much ก็บอกภาษาไทยก็ได้ว่า โอ้เก่ง มาเด้อมากินน้ำกันจ้า แซ่บหลาย ผักชีลาวหอมใส่กันเป็นยังละโลด ล้างไว้ตั้งสองมือเลยเด้นี่ ว่าสิได้กินเนี่ย ผักชี สวัสดีทุกคนค่ะมากินด้วยกันนะคะ ผู้ใดบ่มากินรอบนี้เสียใจหลายหลายเด้อ หอม หอมผักชียายจะใส่เยอะๆผักชีบ้านนอกเขาไม่ได้ใส่เขาไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรสวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ผู้ใดมาประท่านกับมากินไม่เด้อ มาสวนผักเรามาเองนะคะ โอ้ยเนื้อปลาคนๆคลักๆเลยพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ ใส่เนื้อปลาเยอะมาก อันนี้ตะไคร้ อร่อยค่ะ มากินด้วยกัน ใครมาไม่ทันรอบนี่ก็มือแรงพากินอีกด้วยนี่ มือนี้ก็พากินขนมจีนสองรอบสามรอบไปแหละ ใส่ผักแล้ว อร่อยมาก คือ มองเห็นขาวๆนี่เผ็ดอยู่เด้อ ยายกินพริกไม่ได้นะยายก็ใส่พริกทั้งหมดสี่เม็ด มันก็ยังเผ็ดอยู่นะนี่ เพราะว่าแก่แล้วเนาะลิ้นมัน บางนะคะ เอฟ ซี ไลน์นี้บ๊ายบาย เจอกันไลน์หน้า อืม มากินด้วยกันนะคะกำลังแซ่บ หยุดไปอันนี้ ทำคลิปอยู่ พันสาม สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะวันนี้ก็มีขนมจีนนะคะ เอฟ ซี มีขนมจีนน้ำยาปลาช่อนนะคะ เอฟ ซี จ๋า ขนมจีน น้ำยาก็ทำเองนะคะน้ำยาปลาช่อนใครอยากกินก็มาเด้อหอนๆโอ้ยหอนมือดิพี่น้อง น้ำยาปลาช่อนทำเองนะคะข้นมากเลยนะคะ โอ้โหแซ่บด้วยพี่น้องเลยอันนี้ก็บีบเสร็จใหม่ๆเนี่ยนะคะขนมจีนก็บีบเสร็จเมื่อกี้เลยนะคะ บีบเสร็จใหม่ๆสดๆซิงๆเลยนะคะ มาเด้อมากินน้ำกันได้จ้าผักเยอะเลยนะคะ มาแซ่บ น้ำกันเด้อจ้า อืม มากินขนมจีนเด้อน้ำยาปลาช่อนทำเอง อืม อืม สวัสดีค่ะเมื่อกี้ใครยังไม่ได้กินก็มากินเด้อจ้ะ มากินน้ำกันเด้อ อันนี้ก็เรื่องว่าทายที่ ลูกนี้ไป บักโดนนึง ลืมว่ายายถ่ายคลิปไว้ ร้อน ร้อนมากเลยตอนนี้ เพราะว่าน้ำยามันร้อน สวัสดีค่ะคุณปานีมากินขนมจีนกับยายเด้อ สวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษสวัสดีทุกคนเลยค่ะมากินนะคะเมื่อกี้ใครยังไม่ได้กินมากินได้เลยนะคะ ที่ทำไว้เมื่อวานเนี่ย ทำไว้เมื่อคืนน่ะยังไม่ได้กินเพราะว่าเพิ่งไปได้เส้นมา เพิ่งไปซื้อเส้นมาเขาบีบสดๆเลย เขาบีบอันแรกเลยนะนี่ ได้อันแรกเลยเขาบีบขึ้นมาใหม่ๆ ได้มือแรกเลยเนี่ย เขากำลังซาวพอดีเลย กำลังจับเส้นอยู่ เขาแก่มากเลยผู้หญิง บีบลงเสร็จ ร้อนมันสุกเขาตักมา เขาก็หยุดบีบเขาก็มาจับเส้นให้เรียบร้อยก่อนแล้วเขาไปบีบใหม่ เพราะเขาทำคนเดียว แต่เขาบีบลงทีเยอะๆนะ จับทีได้สองตะกร้า สองตะกร้าขนาดนี้ จับครั้งหนึ่งบีบครั้งหนึ่งได้สองตะกร้าแบบนี้ ตอนแรกยายคิดว่าจะได้ไปรอ ไปถึงเขาจับเสร็จพอดีอันแรก เขากำลังจะลงมือบีบอันอันที่สอง ยายไปถึงเขาก็เอาให้ เขากำลังจะลงมือบีบ รอบที่สอง ยายไปซื้อรอบแรกก่อน สวัสดีทุกคนนะคะมากินด้วยกันเด้อคลิปข่อยเง่าครับ ถ่ายไว้แล้วก็ยายก็ลืมยายก็เลยต้องตัดต่อใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ